สวัสดีนะคะเพื่อนๆ วันนี้บีร่างกายต้องการความหวาน <laughs> lockdown นั้นเพื่อนงานการไม่ทำเราก็ทำอะไร แล้วก็กินบีจะทำมันเชื่อมนั้นเพื่อน อันนี้บีซื้อมาจากร้านแขกนะเพื่อนแล้วเขาเคลือบเทียนมาเนาะเราก็ไม่รู้ว่าข้างในมันดีหรือไม่ดีเราไม่รู้อ่ะบีจะแกะดูนะเพื่อนว่ามันเป็นยังไงเนาะไม่รู้เพื่อนๆอยู่ที่อื่นเขา lockdown เหมือนเยอรมันไหมเนาะเพื่อนบ้านบีเขา lockdown เดือนหนึ่งนู่นนะเพื่อน ก็จะเป็นคนอยู่บ้านเฉยๆ1 เดือนนะเพื่อน อุ้ยมันยังดีอยู่ ดูอันนี้ดิเอออันนี้ก็ยังดีอยู่แฮะแสดงว่ามันยังสดอยู่โหดีทุกอันเลยไม่โชคดีจังบางทีมีซื้อมานั้นเพื่อนแบบเป็นเส้นๆดำๆนะแบบกินไม่ได้แต่ว่าข้างนอกมันแข็งเนาะเคลือบเทียนมาปอกนั้นเพื่อน lockdown นี่ก็แย่งกันเป็นแถวนั้นเพื่อนเนาะธุรกิจนี่ก็พังพินาศหมดนั้นเพื่อนคนทำธุรกิจนี่ก็กุมขมับนั้นเพื่อนเอายาวแค่ไหนยาวแค่นี้ปลงนะปลงนะเพื่อน <laughs> lockdown บางทีบีก็เครียดเนาะเพราะว่าเราทำธุรกิจเนาะเพื่อนแต่ว่าทำไงได้เนาะอย่างคนที่เขาแบบมีทุนหนาเนี่ยก็อาจจะไม่เท่าไหร่เนาะแต่คนที่แบบหาไปกินไปนะเพื่อนจ่ายไปเนี่ยก็ลำบากเนาะเพื่อนฝูงญาติพี่น้องเนาะบ่นกันระงมนะเพื่อนวิตเทนจะปอกเอามือตัวเองนี่ lockdown หน้าร้อนก็ไม่เท่าไหร่หน้าหนาวนี่อู้ไปไหนไม่ได้นะเพื่อนเพื่อนบีบอกให้บีขึ้นเขาไปหาเห็ด <laughs> จะให้บีไปหาเห็ดที่ไหนบีนะไม่รู้จักเห็ดนะเพื่อนไม่คือว่ารู้แต่ว่าเห็ดที่กินเนี่ยเห็นไหมมันเน่า รู้แต่ว่าเห็ดที่เคยกินอย่างเห็ดหูหนู เห็ดขอนสนอะไรอย่างเงี้ยเพื่อน แต่ว่าเห็ดอื่นบีก็ไม่รู้จักเนาะอย่างป่าบีมันต้องขับไปไกลๆแต่ป่าแถวบ้านก็มีแค่นี้นะเพื่อน นี่มันเป็นเส้นดำๆแล้วนะเพื่อนมันเริ่มเป็นแล้วเนาะ เอามันออกมาเสียดายนะ ของแพงเนาะ นี่ไปซื้อมาแค่นี้12 ยูโรนะเพื่อน บีไม่รู้ว่าที่อื่นเขาขายกี่บาทเนาะเส้นมันออก บีขอปอกแป๊บหนึ่งเนาะ เรียบร้อยนะเพื่อนต้มไว้อย่างเงี้ยนะใส่เกลือไปนิดนึง ต้มไปครึ่งชั่วโมงแล้วค่อยมาใส่น้ำตาลเชื่อม แน่นอนเพื่อนบีต้มจนมันเขาเริ่มแบบใสๆเนาะอย่างเงี้ยนะคะเพื่อน บีก็จะเทน้ำทิ้งไปแล้วก็เดี๋ยวจะ ไม่ต้องเทหมดนะเพื่อนบีก็เหลือไว้นิดนึงเนาะแล้วบีก็จะเทน้ำตาลไปเลย3 ขีดอันนี้บีชั่งเรียบร้อยนะเทอย่างนี้เลย นี่ค่ะ แล้วก็ทิ้งเขาไว้อย่างนี้นะเพื่อนเอาฝามาปิด แล้วก็เปิดไฟเบาๆนะคะ นี่ค่ะเพื่อนเวลาที่เราปิดฝาใช่ไหมน้ำก็จะหยดใส่น้ำตาลมันก็จะเริ่มละลายแล้วมันก็จะทำให้มันเราเนี่ยมันเงาสวยนะเพื่อนแต่ต้องเปิดไฟเบาๆเนาะปิดไว้คืน เนี่ยเพื่อนน้ำตาลมันที่เราโรยมันเริ่มละลายแล้วนะคะมันละลายแล้วนะเพื่อน แล้วก็เขี่ยมันนะคะเพื่อนมาข้างๆหม้อให้มันมีรูตรงกลางนะคะ บีเอามันออกมาก่อน เอามาไว้ด้านข้าง บีขอเขี่ยแป๊บหนึ่งนะเพื่อน เนี่ยเพื่อนเขี่ยให้มันเป็นรูตรงกลางอย่างนี้นะคะเพื่อน เราก็ค่อยๆเคี่ยวไปแล้วก็เอาอันนี้ราด ค่อยๆตักราดไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะเพื่อน เดือนหนึ่งนี่ไม่ถึง100 โลให้มันรู้ไปเนาะน้ำหนักเนี่ยเนาะ เนี่ยเพื่อนค่อยๆราดไปเนาะ เดี๋ยวขยับมาตรงนี้นะเพื่อน มาทำกะทิกันเนาะ กะทิ ใส่เกลือให้มันเค็มๆ โอ้ยเป็นโรคไตไหมเนี่ย <laughs> บิดไต ชิมดูสิ เค็มอีก พอ อันนี้แป้งข้าวเจ้านะเพื่อนบีละลายน้ำก่อนเนาะ มันจะได้ไม่เป็นก้อนนะคะบีก็จะเทไปเลย เสร็จแล้วนะเพื่อน แค่เขา ร้อนๆแล้วก็ปิดไฟนั่นเพื่อน เดี๋ยวมันจะแตกมัน ตอนที่บีเรียนใช่ไหมอาจารย์เขาก็บอกว่า บีโยนกะทินะ เวลาทำอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนโบราณเนาะอาจารย์ก็บอกให้โยนกะทิเราก็แบบ เอ๊ะ อะไรวะโยนกะทิ <laughs> งงไม่รู้เรื่องนะเพื่อน เพราะว่าตอนนั้นบีมาที่เยอรมันเนาะบีก็ทำกับข้าวทำอะไรไม่เป็นนะเพื่อนบีก็แบบ ทำอะไรไม่เป็นเลยสักอย่างใช่ไหมบีก็บินกลับไปเมืองไทยนั้นเพื่อนบีก็ไปเรียนทำอาหารไทย ทำอาหารไทยประยุกต์ทำอาหารจานเดียวทำน้ำพริก แล้วก็ไปเรียนทำของหวานจะได้เอามาทำกินเองนั้นเพื่อนเพราะว่าเรามาอยู่เมืองนอกเราก็งงๆไม่มีร้านขนมหวานไม่มี หมูปิ้งอะไรอย่างเงี้ยนะเพื่อนเนาะบีก็กลับไปเรียนนะบีก็ถึงแบบว่าบีก็เอามาทำกินเองนะเพื่อนเมื่อก่อนนี้ ทำอะไรไม่เป็นนะเพื่อนซื้อกินนะคะรอกินนะทีเนี้ยเพื่อน นี่ค่ะเสร็จแล้วนะคะเพื่อนมันก็จะเงาแวบสวยงามนะคะเดี๋ยวตักใส่จานนะคะ น่ากินมาก เอาน้ำตาลสักหน่อยเอาน้ำตาลสักหน่อย เป็นไงเพื่อนๆช่วย กะทิกะทิ ราดลงไปนะคะ อ้วนก็ไม่เป็นไรนะเพื่อน กินก่อนกินก่อน นี่แน่ ถึงเวลาน้องบีชิม อันนี้แยมนะเพื่อนแยมลูกควินที่บีทำ ชิมนะคะทีเนี้ย อุ้ยน่ากินมาก อร่อยมากเลยอ่ะ ขอตัวไปนั่งกินสบายๆก่อนนะเพื่อนไปแล้วนะคะ